สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับข่าวประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนครระยองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้ค่ะเทศบาลนครระยอง ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดระยอง และผู้ที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดระยองค่ะ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสามเณรจำนวน 99 รูป เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของไทย ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยในการจัดงานในครั้งนี้ โดยความร่วมมือของจังหวัดระยอง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระยอง และเทศบาลนครระยอง โดยการนำของท่านนายกวิชิตศรีชลา นายกเทศมนตรีนครระยอง และในการจัดงานครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป ที่บริเวณหน้าหอพระพุทธอังคีรสซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดระยองค่ะ และการแต่งกายสำหรับผู้ที่จะร่วมพิธีทำบุญตักบาตรนะคะ ประชาสัมพันธ์รณรงค์แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยหรือชุดสุภาพ ในการร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ อย่าลืมนะคะ เช้าวันที่ 1 มกราคม 2566 มาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสามเณรจำนวน 99 รูป ที่บริเวณหน้าหอพระพุทธอังคีรสอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวจังหวัดระยอง เพื่อตัวเราเองและคนในครอบครัวค่ะ และพบกับข่าวประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนครระยองได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันปิยนุชพ่วงความสุข เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์เทศบาลนครระยองต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ